เราบอกหลายเทื่อแล้ว เข้าไปห้องแอร์พุ่นว่ะ
นอนสบายเลย
จะมีลูกสาว
กิน กินแต่นอน นอนไอ้ติ้ง
อยู่นู้นไม่ติดเหล้า
อยู่ในตะกร้านอน เบิ่งมันนอน กินอิ่มเด้อสิ เอ้ย ท่านอน อิ่มแล้วก็นอน สมาชิกใหม่
เฮ้ย ค่อยนะ
นะครับ
เต้าพุง
สมาชิกใหม่ มาจากเมืองนคร <laughs> เดินทางมาจากเมืองนคร สงสัยแกเหนื่อย แกเลยนอน เบิ่งนี่
ทางมาไกล
เดินทางมาไกลเนาะ ขี่รถมาแต่ เอ้ย ท่านอนเพิ่น เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ กินอิ่มดีเด้นี่ นอนอีกติ้งอยู่ นอนในตะกร้ารถเฉย